So what I'm trying to help you understand is this.
สิ่งที่ผมพยายามอยากจะช่วยให้คุณมีความเข้าใจตรงนี้ก็คือ
Christianity has to be Christ-centered.
การเป็นคริสเตียนจะต้องมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางเท่านั้น
Otherwise we'll have zeal but no fruit.
ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะมีแต่ความร้อนรนแต่มันไม่มีผลที่ดีเกิด ขึ้น
All right, but if we are Christ-centered,
แต่ถ้าเรามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
we'll have zeal in the things of God.
เราก็จะมีความร้อนรนในทางที่ดีในทางที่เป็นแนวทางของพระเจ้า
I mean, if you look at some people in our lives, people we may know who are very <laughs> religious.
ถ้าเรามองดูชีวิตของบางคนที่เรารู้จักบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับศาสนามาก
But the sad thing is this,
แต่สิ่งที่มันน่าเสียดายก็คือ
that commitment does not lead them to God and the gospel.
การอุทิศทุ่มเทของเขาตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นหนทางที่จะทำให้เขาไปหาพระเจ้าได้หรือไม่ได้เป็นการที่เขาเชื่อในข่าวประเสริฐเลย
So they have a zeal and commitment to a system of religion,
เขามีความร้อนรนมีความมุ่งมั่นให้กับระบบของศาสนา
but they have no knowledge of the gospel of Jesus Christ that God has offered to us.
แต่เขาก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำให้กับมนุษย์ทุกคน
And how many of you know that this can be applied to Christians as well?
แล้วเรารู้ใช่ไหมว่าตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจะนำมาพูดถึงคริสเตียนได้เหมือน กัน
Now, if you have believed in Jesus Christ, you are saved.
คือถ้าคุณตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วยังไงคุณก็รอด
But how many of you know that there are many things in the gospel that we can apply in our Christian life?
แต่เรารู้ใช่ไหมว่ามันมีความจริงในข่าวประเสริฐมากมายจริงๆเรียกว่าทุกด้านเลยที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตคริสเตียนได้
Now, let me repeat that again.
ผมก็อยากจะย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
If you have accepted Jesus as your personal Lord and Savior,
ถ้าคุณได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูให้เป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดส่วนตัวของคุณแล้ว
according to the Bible, you're saved, you're a Christian.
ถ้าเราดูจากความจริงของพระคัมภีร์คุณก็เป็นคริสเตียนคุณก็เป็นคนที่ได้รับความรอดแล้ว
But now, in order to walk the Christian life effectively,
แต่ในตอนนี้เนี่ยเมื่อเราดำเนินชีวิตเราเป็นคริสเตียนแล้วเราอยากจะดำเนินชีวิตคริสเตียนได้อย่างเกิด ผล
you have to develop a Christ-centered belief system.
คุณก็จำเป็นจะต้องพัฒนาระบบความเชื่อของคุณที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
Not just commit to some spiritual disciplines,
ไม่ใช่ทุ่มเทให้กับการฝึกวินัยตัวเองทางฝ่ายวิญญาณในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
or some rituals,
หรือว่าทำตามพิธีกรรมต่าง
or commitment to some activities.
ๆหรือทุ่มเทกับกิจกรรมที่เป็นของคริสเตียนเท่านั้น
Because if we're not Christ-centered, those things cannot transform our lives.
เพราะถ้าการดำเนินชีวิตของเราไม่ได้มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางสิ่งที่เราปฏิบัติตรงนี้มันก็ไม่สามารถจะช่วยในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ได้
Those things cannot produce godly fruits in our lives and through our lives.
เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันไม่สามารถจะทำให้เกิดผลของพระเจ้าขึ้นในชีวิตของเราและผ่านชีวิตของเราออกไป
In fact, if we do everything By being Christ-centered,
แต่ถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยการมีจิตสำนึกถึงว่าพระคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิต เรา
then we'll be fruitful in those things.
เราก็จะเห็นว่ากิจกรรมต่างๆหรือสิ่งที่เราปฏิบัติในการเป็นคริสเตียนนั้นมันก็จะเกิดผลดีกับ เรา
So what I'm trying to help you understand is this.
สิ่งที่ผมพยายามอยากจะช่วยให้คุณมีความเข้าใจตรงนี้ก็คือ
Christianity has to be Christ-centered.
การเป็นคริสเตียนจะต้องมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางเท่านั้น
Otherwise we'll have zeal but no fruit.
ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะมีแต่ความร้อนรนแต่มันไม่มีผลที่ดีเกิด ขึ้น
All right, but if we are Christ-centered,
แต่ถ้าเรามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
we'll have zeal in the things of God.
เราก็จะมีความร้อนรนในทางที่ดีในทางที่เป็นแนวทางของพระเจ้า
Zeal in the right way.
เป็นความร้อนรนในวิธีที่ถูกต้อง
And that'll bring good fruits in our lives, and we will release good fruits through our lives.
แล้วมันก็จะทำให้เราได้เห็นผลดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราและเราก็สามารถที่จะส่งต่อผลดีๆตรงนั้นเนี่ยไปให้กับผู้อื่นได้
The Amplified Bible says it like this in verse 2.
ในฉบับขยายความได้บอกเอาไว้ในข้อที่2นี้ว่า
It says, they have a zeal or enthusiasm for God,
คือเขามีความร้อนรนนะมีความกระตือรือร้นให้กับ พระเจ้า
but it's not according to correct knowledge.
แต่ไม่ได้เป็นไปตามความรู้ที่ถูกต้อง
Correct knowledge.
ความรู้ที่ถูก ต้อง
What is correct knowledge? It's the finished work of Jesus Christ.
และความรู้ที่ถูกต้องคืออะไรก็คือความรู้เกี่ยวกับการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
I have met a lot of Christians who are committed to certain Christian activities.
ผมก็เจอกับคริสเตียนบางคนที่เขาก็ทุ่มเทให้กับการทำกิจกรรมการปฏิบัติบางอย่างตามแนวทางของคริสเตียน
But it is not based on the correct knowledge of the finished work of Jesus Christ.
แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่เป็นความรู้อย่างถูกต้องในเรื่องการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เลย
A Christian can be highly committed to prayer,
คริสเตียนอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการอธิษฐานมาก
but if they're not Christ-centered,
แต่ถ้าเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตแบบมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
their prayer life cannot change them nor produce good fruits.
ชีวิตการอธิษฐานตรงนั้นก็ไม่สามารถจะส่งผลที่ดีกับเขาได้
A Christian can be committed to serving God,
คริสเตียนคนนั้นอาจจะแบบอุทิศทุ่มเทมากต่อการรับใช้พระเจ้า
but if it's not Christ-centered service,
แต่ถ้าไม่ได้เป็นการรับใช้โดยมีพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
then it cannot produce good fruits.
มันก็ไม่สามารถจะเกิดผลที่ดีได้
You see, so what I'm saying is that when we do things out of this Christ-centered understanding,
ความหมายของผมทั้งหมดตรงนี้เลยก็คือถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากความเข้าใจว่าชีวิตคริสเตียนของเราการกระทำของเรามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
then and then only we'll see the kind of results that God wants us to see.
ถึงจะทำให้เราได้เห็นผลลัพธ์อย่างที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้
So this scripture that we read just now about Paul talking about the Jewish people,
ในข้อพระคัมภีร์ที่เราเพิ่งอ่านกันไปเมื่อกี้นี้ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ เปาโลเองได้พูดเกี่ยวกับพี่น้องชาวยิวของ เขา
Is a picture of how we can do things and commit to the things of God
ก็เป็นภาพเกี่ยวกับว่าเราสามารถจะทำสิ่งต่างๆหรือว่าอุทิศทุ่มเทให้กับพระเจ้าได้
without understanding the finished work of Jesus.
โดยที่อาจจะไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เลย
And those kind of activities and commitment cannot lead us to the experience of God.
แล้วการอุทิศทุ่มเทแบบนั้นการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้สามารถนำเราไปถึงพระเจ้าหรือได้รับประสบการณ์กับการงานที่เสร็จแล้วเลย
Now, notice if you look at Paul's life,
ถ้าเราดูในชีวิตของเปาโล
he <laughs> understood what he was saying.
เขาเองก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเป็นอย่าง ดี
Because he used to be highly committed and zealous for a religion.
เพราะว่าเขาเคยเป็นคนที่อุทิศทุ่มเทแล้วก็มีความกระตือรือร้นอย่างที่สุดเลยให้กับศาสนา
Now, in his mind, he thought he was being zealous and committed to God.
แต่ในขณะนั้นเนี่ยความคิดของเขาเขาเข้าใจว่าเขากำลังมีความกระตือรือร้นแล้วก็อุทิศทุ่มเทให้กับพระเจ้า
He said himself that he was a Pharisee of Pharisees.
เขาเป็นคนพูดเองเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับฟาริสีเหนือฟาริสีทั้งหมดด้วย ซ้ำ
He was really committed to his religion.
และเขาเองก็ทุ่มเทให้กับศาสนาของเขามาก
And to the point, he even persecuted the Christian church.
จนถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณก็น่าจะรู้ว่าเปาโลก็ข่มเหงคริสตจักรของพระเยซูคริสต์
And while he was doing that, he thought he was actually serving God.
ในขณะที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยเขาคิดตลอดเลยว่าเขากำลังรับใช้พระเจ้าอยู่
Because he thought that these Christian people are teaching wrong doctrine.
เพราะเขาเข้าใจว่ากลุ่มคริสเตียนตอนนี้ที่กำลังสอนเนี่ยเขาสอนหลักคำสอนเทียมเท็จ อยู่
He thought it's a false religion.
เขาก็เลยคิดว่าเป็นศาสนาเทียมเท็จ
So out of zeal for God,
ด้วยความกระตือรือร้นที่มีต่อพระเจ้า
out of commitment for God,
ด้วยการอุทิศทุ่มเทให้พระเจ้า
he was persecuting the Christians.
เขาก็เลยข่มเหงคริสเตียน
But in his mind, he thought he's serving God.
แต่ในขณะนั้นความคิดของเขาเขาเข้าใจว่าเขากำลังรับใช้ พระเจ้าอยู่
But then we know the story. He meets Jesus Christ and he comes to faith in Jesus Christ.
แล้วเราก็รู้เรื่องราวใช่ไหมว่าภายหลังเนี่ยเขามีโอกาสได้พบกับพระเยซูคริสต์ได้ตัดสินใจเชื่อในพระองค์
And then his life is transformed.
แล้วชีวิตของเขาเองก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง
He now understands the gospel of Jesus Christ.
ตอนนี้เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์มากขึ้น
So Paul moves from religion to Christ-centered life.
เปาโลเองก็ได้ก้าวออกมาจากชีวิตที่เป็นศาสนามาสู่ชีวิตที่มีพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
And when he becomes Christ-centered,
และเมื่อเขามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางแล้ว
right, he finds salvation.
เขาก็ได้พบกับความรอด
His heart is transformed.
หัวใจของเขาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง
And he starts to serve God in the right way.
แล้วตอนนี้เขาก็เริ่มต้นรับใช้พระเจ้าอย่างถูกต้อง
He still had zeal.
เขาก็ยังมีความกระตือรือร้น อยู่
He was still committed.
แล้วก็ยังอุทิศทุ่มเทให้กับ พระเจ้าอยู่
But now he had zeal in the right things and committed to the right things.
แต่ตอนนี้ความกระตือรือร้นของเขาการอุทิศทุ่มเทของเขาเนี่ย ทุ่มเทลงไปกับสิ่งที่ถูกต้องละ
See, when we are Christ-centered,
เมื่อเรามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
our zeal will be right.
ความกระตือรือร้นของเราก็จะถูกต้องด้วย
And our commitment will be right.
แล้วการอุทิศทุ่มเทของเราก็จะถูกต้องเหมือนกัน
And it'll produce the right results.
และเราก็จะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นในชีวิต
From the time Paul understood the gospel of Jesus Christ,
ตั้งแต่ในช่วงเวลาที่เปาโลมีความเข้าใจเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
his teaching was Christ-centered.
การสอนของเขาก็คือมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง เลย
His serving was Christ-centered.
การรับใช้ของเขาก็มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
His zeal was Christ-centered.
ความกระตือรือร้นของเขาก็มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
His commitment was Christ-centered.
การอุทิศทุ่มเทของเขาก็มีพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
That's why through his ministry, many, many lives were transformed.
นี่คือเหตุผลว่าผ่านทางการรับใช้ของเขาจึงทำให้ชีวิตผู้คนมากมายได้รับการเปลี่ยนแปลง
Right?
ด้วย
The body of Christ was built.
พระกายของพระคริสต์ก็ได้รับการเสริมสร้างขึ้น
So many churches were planted through his ministry.
มีคริสตจักรมากมายที่ได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาผ่านทางพันธกิจรับใช้ของเปาโล
When Paul became Christ-centered,
เมื่อเปาโลนั้นมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
he saw greater results.
เขาก็ได้เห็นผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม
He saw the power of the Holy Spirit work through him.
เขาได้เห็นฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานผ่านเขามากขึ้น
This is what I'm talking about.
อันนี้แหละคือความหมายของผม
And notice, after Paul became Christ-centered,
แล้วหลังจากที่เปาโลเองมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต
religious people persecuted him.
คนที่เป็นนักศาสนาก็เริ่มข่มเหง เขา
He was never persecuted before.
ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยถูกข่มเหง เลย
But once he became Christ-centered, he was persecuted.
แต่เมื่อเขาดำเนินชีวิตโดยให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางเขาก็เลยถูกข่มเหง
And we're not just talking about some people criticizing him.
เราไม่ได้พูดถึงแค่บางคนเนี่ยใช้คำพูดวิพากษ์วิจารณ์เขาเท่านั้นนะ
Religious people were literally looking for ways to kill him.
แต่ว่านักศาสนาเหล่านั้นเนี่ยมองหาทุกช่องทางเลยที่จะฆ่าเขา
See, this is how we understand
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเข้าใจ
that religion has a spirit behind it.
ว่าศาสนาเนี่ยมันก็มีวิญญาณที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง
Religion has a spirit of the Antichrist.
ศาสนาก็มีวิญญาณที่เป็นปฏิปักษ์กับพระคริสต์กำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง
Against Christ.
ซึ่งพยายามต่อต้านกับพระคริสต์
The devil is not against religion.
มารเนี่ยมันไม่ได้ต่อต้านกับศาสนา นะ
The devil is against Christ and the gospel.
แต่ว่ามารมันต่อต้านกับพระคริสต์และข่าวประเสริฐของพระองค์
So we will also be persecuted when we become more and more Christ-centered.
เราเองก็เหมือนกันเมื่อเราดำเนินชีวิตโดยการให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางมากยิ่งขึ้นเราก็มีโอกาสที่จะถูกข่มเหงได้
But our Christian life will have greater fruits when we are Christ-centered.
แต่ยังไงก็ตาม ชีวิตคริสเตียนของเราก็จะเกิดผลมากขึ้นเมื่อเราเนี่ยให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
And so I want us to understand that God does not want us to be religious. He wants us to be Christ-centered.
แต่ผมอยากจะให้คุณเข้าใจก่อนว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นคนที่เคร่งศาสนาแต่พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตโดยมีพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
Did you know that the more we are religious,
คุณรู้ไหมว่ายิ่งเราเป็นคนเคร่งศาสนามากเท่าไหร่
the less we will see the finished work of Christ?
เราก็จะได้เห็น การงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เนี่ยทำงานในชีวิตของเราน้อยลงเท่านั้น
The more we are religious, the more self-focused we become.
เพราะยิ่งเราเป็นคนที่เคร่งศาสนามากเท่าไหร่เราก็จะเป็นคนที่จดจ่ออยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น
The more religious we are, the more self-dependent we become.
เมื่อเราเป็นคนที่เคร่งศาสนามากขึ้นเราก็จะเป็นคนที่ต้องพึ่งกำลังตัวเองมากขึ้นด้วย
And that leads to greater defeat.
และมันก็จะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ที่มากขึ้นตามมา
Because victory does not come by being self-focused and by being self-dependent.
เพราะว่าชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราจดจ่อที่ตัวเราเองหรือว่าการพึ่งกำลังของเราเลย
It actually, when we are self-focused and self-dependent, it hinders us from the power of Christ.
เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อเราเนี่ยพึ่งตัวเองเราจดจ่อที่ตัวเองเนี่ยเราเองก็จะมีความพ่ายแพ้และเราก็ไม่ได้ให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิต
So if we want to take advantage of the power of Christ available to us through the gospel,
ถ้าเราอยากจะฉวยประโยชน์จากพลังของพระคริสต์แล้วการที่พระเยซูคริสต์ทำการงานทุกอย่างเสร็จสิ้นให้กับเราแล้ว
we have to move away from the religious mindset more and more.
เราจำเป็นจะต้องย้ายออกมาจากแนวความคิดตามหลักศาสนาให้มากยิ่ง ขึ้น
And become more and more Christ-centered.
แล้วก็ให้ความคิดจิตใจการดำเนินชีวิตของเรามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางมากขึ้น ด้วย
Did you know that when we are religious, it makes us prideful?
คุณรู้ไหมว่าเมื่อเราเป็นคนเคร่งศาสนาก็จะทำให้เราเป็นคนที่เย่อหยิ่งมากขึ้นด้วย
Pride happens in our heart
ความเย่อหยิ่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นภายในใจของ เรา
when we have a religious mindset.
เมื่อเรามีแนวความคิดตามหลักศาสนา
Because we'll begin to have this I am better than you attitude.
เพราะว่าเราก็จะเริ่มมีท่าทีว่าฉันเป็นคนที่ดีกว่าเธอ
Right? Because I do these rituals,
เพราะว่าฉันทำตามพิธีกรรมตรงนี้ได้
because I give this,
หรือว่าเป็นเพราะว่าฉันถวายเงินตรงนี้ได้
because I meditate,
หรือว่าฉันเนี่ยไปนั่งสมาธิมา
because I fast,
หรือว่าฉันอดอาหาร
because of all these spiritual disciplines that I do,
หรือว่าสิ่งที่ฉันทำซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติทางฝ่ายวิญญาณ
I'm better than you, I'm holier than you.
ก็เลยทำให้ฉันเนี่ยดีกว่าเธอฉันเป็นคนที่บริสุทธิ์มากกว่า เธอ
So this religious mindset, being committed to religion, makes us prideful.
แนวความคิดตามหลักศาสนาและการอุทิศทุ่มเทกับแนวทางปฏิบัติตามศาสนาก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจเย่อหยิ่ง
And we begin to look down on others
แล้วเราเองก็จะไปดูถูกคนอื่น
because we think they're less holy than us.
เพราะเราคิดว่าคนอื่นเนี่ยบริสุทธิ์ไม่ได้เท่าเรา
But did you know that when we are Christ-centered,
แต่คุณรู้ไหมว่าเมื่อเรามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
it brings humility in our heart?
มันก็จะทำให้เกิดความถ่อมใจขึ้นในชีวิตของเรา
Because we know we are holy in Christ,
เพราะเรารู้ว่าเราเป็นคนบริสุทธิ์แล้วแต่ในพระคริสต์
right? We know we are righteous in Christ.
เรารู้ว่าในพระคริสต์เราจึงเป็นคนชอบธรรม
We know we are new creation in Christ.
เรารู้ว่าเราเป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วในพระเยซู คริสต์
But it has nothing to do with our goodness.
ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับความดีของเราเลย
We know that all these blessings we have
แล้วเราก็รู้ว่าพระพรทั้งหมดที่เรามีอยู่ในชีวิต
is because of grace.
ก็เป็นเพราะพระคุณของ พระเจ้า
It's because of the finished work, the price Jesus paid at the cross.
เป็นเพราะว่าการงานที่เสร็จแล้วเป็นเพราะการจ่ายราคาชดใช้ของพระเยซูคริสต์ที่บนกางเขน